สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่าฮักทุกคนเนาะค่ะเนาะ วันนี้แวะมาทักทายอีกแล้วนะคะ โดนๆละพบกันเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ทาปากอย่างแดงว่าสิออกไปข้างนอก แต่งหน้าอย่างดีเรียบร้อยนะคะ ให้แอปแต่งช่วยด้วย <laughs> ประมาณนี้เนาะ มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตข่าวคราวนะคะ จองตั๋วเครื่องบินแล้วเรียบร้อยนะคะ ได้ตั๋วเดือนเมษาค่ะพ่อแม่พี่น้อง จะได้กลับเมืองไทยไปพักผ่อนสมองสักทีนะคะ มันเครียดนานนะคะ อ๋อ อยู่นี่มันเครียดเนาะค่ะเนาะ ไปผ่อนคลายก่อน เทื่อใจดีก็อาจสิกลับคืนมาค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ <laughs> มันก็เปลี่ยนแปลงได้เนาะ ช่วงเฮาป่วยเฮาก็คิดสับสนหลายอย่างนะคะ อารมณ์ไม่ดีนะคะ โดยเฉพาะไทรอยด์เป็นพิษ แล้วหมอว่ามันเป็นเหตุที่ทำให้ความคิดของเฮานี่มันเป็นจากโรคนะคะ ไม่ได้เป็นเองเด้อค่ะพ่อพี่น้อง เพราะว่าปกติดิฉันเป็นคนที่ไม่คิดมากนะคะ ปลงได้ทุกอย่างนะคะ นอกจากเรื่องคิดฮอด <laughs> คิดฮอดลูก คิดฮอดเต้า ปลงบ่ได้กะ อันนั้นก็คิดว่า โอ้ เขาใหญ่แล้วเขาคงสิโอเคน่ะ ตอนนี้ยายแอ๋วก็สิมาบอกว่า จองตั๋วเครื่องบินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สิได้กลับบ้านเมืองไทยเนาะ พอดี <laughs> จังหวะนี้ก็เลยมาเว้าเรื่องนี้นำเนาะค่ะเนาะ มาอัปเดตอาการ อาการป่วยก็ดีขึ้นเยอะแล้วนะคะ เมษาเนี่ยค่ะ จองตั๋วเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สิไปเคลียร์เรื่องสุขภาพให้เรียบร้อยก่อนกลับบ้านนะคะ กะประมาณนี้ล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ <laughs> เว้าเอา เว้าเอา ปานคนเก็บกดเนาะค่ะเนาะ บ่ได้คุยโดนค่ะ บ่ได้คุยโดน ก็เลยอัน นี่ละ ก็เลยมาทักทายกันเนาะค่ะเนาะ ก็ไม่มีอะไร ชีวิตช่วงนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ คนในบ้านก็เหมือนเดิมนะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะ โนสนโนแคร์ไผทั้งสิ้นแล้วนะ <laughs> มีแต่เจ้าของนี่ล่ะ คิดลิตนเขาเจ้าเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าจะไปจริงๆ ก็นึกสงสารอยู่นะคะ ก็คิดว่าสิกลับมาอยู่ค่ะ แต่ว่าให้ไปพักผ่อนสมองก่อนค่ะช่วงนี้นะคะ ว่าจะไปใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยน่ะ มันก็คงยังสิบ่เบิดกรรมเบิดเวรนะคะ มันขึ้นอยู่กับตัวเรานี่แหละ มันไม่ใช่เรื่องกรรมเวรอะไรหรอก <laughs> คิดไปคิดมาก็ได้เนาะ เฮาเป็นคนใจอ่อน เราเป็นคนใจอ่อน เขาไม่สงสารเรา แต่เราสงสารเขา ก็ประมาณนี้แหละ ก็สิบ่แม่นความฮักดูดดื่มอีหยังดอก มันก็เหนือกว่าความรักนะคะ คือความสงสาร เห็นอกเห็นใจคนอื่นนะคะ ความเมตตากรุณาปราณีนี่ จะมีใครบังคับก็หาไม่นะคะ หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจเนาะ ประมาณนี้ Yai L เป็นแบบนี้ล่ะค่ะ ไม่มีใครขอร้องหรอก เขาก็อยากให้อยู่อยู่หั่นละ แต่ว่าเขาบ่ได้ขอร้อง เขาก็บอกว่า เขาก็สิเว้าถึงความลำบากที่จะเกิดขึ้นกับตัวเขาน่ะ เขาก็รู้ตัวนะคะ สิให้คนอื่นมาดูแล ก็บ่อยากให้ไผมาดูแลนะคะ แต่ว่าบ่ยอมปรับโตค่ะ พ่อแม่พี่น้อง เว้าเท่านี้แหละเนาะ เรื่องเขาเจ้า แต่ก็สิบอกว่า Yai L ก็ตีตั๋วรีเทิร์นอยู่ค่ะ ซื้อตั๋วเครื่องบินกลับมาอยู่นะคะ แต่ก็บ่ฮู้คือกันเนาะค่ะเนาะ ว่าไปฮอดเมืองไทยแล้ว มันจะเป็นยังไงเนาะ คันบ่เห็นแล้วก็สิแล้วไปหรือเปล่า แต่ว่าคันเห็นนี่ คันเห็นอยู่จั่งซี้ ก็หมายความว่าคันเฮาสิไปจั่งซี้ เฮาก็คิดอยู่ว่า หึ มันแม่นอยู่บ่ จั่งซี้น่ะ ฉันจะทิ้งคนข้างหลังให้อยู่แบบนี้เหรอ คือว่าเขาเจ้าฝรั่งเนาะ เขาเจ้าบ่คือคนเอเชียนะคะ มีลูกอยู่ แต่ว่าลูกเขาเจ้าก็ทำงานเนาะ เขาเจ้าบ่ได้มานั่งเบิ่งเด้อ ว่าเป็นอะไรอะไร สมมุติว่าคิดว่า อุ๊ย พ่อฉันเดินไปซื้อขนมปังได้อยู่นะ ทั้งที่ โอ๊ย ปวดขาเกือบตาย แม่นบ่ หอบสังขาร <laughs> ย่างขะเยะขะเยะ ใส่ที่ซอยย่างไปเนี่ย เขาก็ยังให้ไปนะคะ มันไม่เหมือนที่บ้านเรานะคะ ที่นี่น่ะ เนาะ ในช่วงที่เราสับสน แม่นบ่ ช่วงที่เฮาป่วยหนักๆ นี่ เฮาเป็นหลายเด้ เฮาคิดมาก เฮาสิคิดกลับไปอยู่บ้านอย่างเดียวเลยค่ะ เพราะว่าเฮาเห็นควันบุหรี่แล้วย่างออกไปไสมันก็มีแต่ควันบุหรี่ ควันบุหรี่ อุ๊ย กะจักสิมีคนเข้าใจบ่ แต่ว่า Yai L เป็นจั่งซั้นอีหลีค่ะ สภาพนั้น สภาพแบบว่าเจ้าของป่วยแทบสิลุกบ่ได้ ย่างออกไปหาอิหยังกินอยู่ในครัวจั่งซี้ก็ซ่อยเหลือเจ้าของเบิดซุอย่างเนาะ สิไปพึ่งพาอาศัยไผก็บ่ได้ ไปหาหมอก็ไปไม่ไหวก็ต้องคลานไปนะคะ คลานไป อ๋อ บ่แม่นคลาน <laughs> บ่แม่นคลานคักคลานแน่ แต่ว่าหมายถึงเนี่ย หมายถึงหอบสังขารคักแน่เด้ค่ะ บ่มีผู้ใดขับรถพาไป คันสิบอกว่า อุ๊ย รถพยาบาลมารับแน่ ก็มันบ่ได้อาการ เพราะว่าล้มหมอนนอนเสื่อปานนั้นแม่นบ่ค่ะ แต่ว่าเบิดแฮงบางเทื่อหั้นนะค่ะ เนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ชีวิตคนไทยในต่างแดนเนี่ย ก็เป็นแบบนี้นะคะ มันคือต้องช่วยเหลือตัวเองทุกอย่างเลยนะคะ บางคนก็คิดว่าดีๆ ชีวิตเนาะ ชีวิตมันก็ไม่ได้มีอะไรเลวร้าย ถ้าเราไม่ป่วยเนาะค่ะเนาะ ถ้าเฮาบ่ป่วย จั่งซั้นล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะก็คือความจริงที่มาเล่าให้ฟังเนาะถ้ามื้อหนึ่งบ่เห็น ยายแอ้วกลับมาก็แปลว่า ยายแอ้วไปเลย แต่ว่าถ้ากลับมาก็แปลว่า ทำใจไม่ได้เนาะ ก็ลิตนเขาเจ้าอยู่ ลิตนเจ้าของก็ซ่าง อันยาสูบก็หลบหลีกหลบหลีกค่ะ อยู่คนละห้อง แต่ว่ามันก็มาถึงคือเก่านั่นแหละยาสูบกับควันบุหรี่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าคันบ่ถึงที่ตายมันก็ไม่วายชีวาวาทคิดแบบนี้นะคะ <laughs> โอเคค่ะพ่อแม่พี่น้องยายแอ้วก็มาอัปเดตเท่านี้แหละเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ต้มน้ำตะไคร้ใบเตยนะคะ สาเหตุที่ต้มนี่ก็เพราะว่าเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบนั่นเองนะคะ เที่ยวไปหาหมอเดี๋ยวก็เซาเดี๋ยวก็เป็นค่ะ สงสัยระบบการทำงานในร่างกายมันแปรปรวนตั้งแต่พู้นละตั้งแต่ป่วยพู้นละค่ะ นี่ หมอเนาะหมอทางสมุนไพรเขาบอกว่า ให้ต้มกินนะคะ วันละ3ถ้วยหลังอาหารเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ถ้วยกาแฟนี่ล่ะค่ะ นะคะ กินแล้ว 2-3 มื้อก็ดีขึ้นอยู่นะคะ แต่ว่ายังบ่หายขาดดอกค่ะ เพราะว่าต้องลองอีก วิธีต้มนะคะ ก็ใช้น้ำใช้ตะไคร้3หัว ใบเตย 3-4 ใบก็ได้เด้อค่ะเด้อ หั่นเป็นแบบนี้ล่ะ แล้วก็ไปต้มประมาณ15นาทีนะคะ เฮาก็สิได้น้ำใบเตยน้ำตะไคร้ใบเตยหอมๆเนาะเป็นยาสมุนไพรไทยดั้งเดิม ที่ยายแอ้วไปฟังหมอเขาพูด แล้วก็ เอามาต้มดื่มนะคะ เลยอยากมาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้อง สำหรับคนที่เป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบลองดูนะคะ รู้สึกว่ามันเข้าท่านะคะ ดื่มมา 2-3 วันรู้สึกดีขึ้น เพราะว่าไปหาหมอมันก็บ่เซาเนาะ หมอตรวจเบิ่งมันก็ไม่ได้เป็นอะไรตรวจละเอียดแล้วก็ว่าบ่ได้เป็นหยังก็เลยลองเบิ่งค่ะ มันดีขึ้นอยู่เด้ค่ะน้ำตะไคร้ใบเตยนี่สมมุติว่า เฮากินเข้าไปมื้อละ3ถ้วย คือหมอบอกนะคะ ว่าสมุนไพรไทย แก้กระเพาะปัสสาวะอักเสบนี่เนาะ อันบางคนกินแล้วหาย เจ้าของกินก็ดีขึ้น แต่ว่ากินบ่ทันได้หลายมื้อ ก็เลยบ่ confirm ว่ามันสิหายขาดหรือเปล่านะคะ ค่ะชีวิตช่วงนี้ก็ดีขึ้นสุขภาพจิตนะคะ หมายถึงสุขภาพจิต ก็จะไม่ คิดมาก ไม่หงุดหงิดง่ายเหมือนเดิมนะคะ แต่ก็ยังเป็นอยู่แต่บ่หลายปานใดนะคะ น้ำหนักก็เพิ่มขึ้นแล้วนะคะ ตะกี้มันลดลงไปฮอด48พุ่นนะคะพ่อแม่พี่น้องจาก <coughs> น้ำหนัก58กิโลเนาะตะกี้58แล้วก็ถึง60เวลาเฮากินเยอะมันก็สิถึง60เลยค่ะ มันลดลงไปเท่าละ ลดลงไปตอนเฮาป่วยหนักๆลดพรวดพราดอาทิตย์หนึ่ง2กิโล ตอนนี้มันขึ้นมา 52.9 นะคะ ก็แปลว่าอาการเฮาดีขึ้นเฮาบ่เมื่อยเฮาบ่เหวี่ยงบ่วีนเนาะค่ะเนาะมันก็รู้สึกว่าสุขภาพจิตดีขึ้นนะคะ อยู่ไกลๆกล้องมันก็สิบ่เห็นหน้าชัดบ่ได้ยินเสียงนำเนาะค่ะบ่ได้ใส่ไมโครโฟนนี่ค่ะนี่ตะโกนใส่โทรศัพท์อย่างเดียวค่ะพ่อแม่พี่น้องยายแอ้วเฮ็ดคลิปเนี่ยนะบ่ได้ลงทุนเด้ เพราะว่าอีหยังติปีหนึ่งเขาได้เงินค่า <laughs> ปีหนึ่งเขาได้เงินค่าเฮ็ดคลิปเทื่อหนึ่งจ้าเพราะว่าเจ้าของขี้คร้านนะคะ เจ้าของขี้คร้านบ่ดูบ่มันลงคลิปจังซี่ล่ะค่ะ มันบ่มีเรื่องเว้าบางเทื่อก็จักสิมาเว้าเรื่องหยังเนาะค่ะเนาะมีเรื่องอยู่แหละ แต่ว่ามันก็คุยไม่ได้ทุกเรื่องเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจมาตลอดเนาะค่ะเนาะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ มีความสุขความเจริญเนาะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจเด้อค่ะเด้อเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ